สาขาวิชาเทคนิควิศวกรรมสำรวจ สาขาเก่าแก่ที่เปิดคู่กับวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์มาเกือบ สี่สิบห้า ปี มีการจัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช และ ปวส มุ่งเน้นและพัฒนาผู้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ บรรยากาศภายในห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ตลอดจนเครื่องมือและอุปกรณ์ มีความครบครันทันสมัย เพียงพอต่อการใช้งานของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ การันตีจากผลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ที่ได้รางวัลในระดับภาคและระดับชาติ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ในประเทศไทยมีการเปิดการเรียนการสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส สังกัดสถานศึกษาภาครัฐเพียง แปด แห่งเท่านั้น ส่งผลให้ปัจจุบันเกิดความขาดแคลนกำลังคนในตลาดแรงงานเป็นอย่างมาก พิเศษสุดๆ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีโครงการความร่วมมือในการผลิตและพัฒนากำลังคนคุณภาพสูง เพื่อรองรับอัตรากำลังที่ขาดแคลน สาขาวิชาเทคนิควิศวกรรมสำรวจ โดยโครงการ เอ็ม โอ ยู ฉบับแรก ทำขึ้นระหว่างหน่วยงานรัฐ ห้า หน่วยงาน มีระยะเวลา ห้า ปี เพื่อคัดเลือกบุคคลเข้ารับการบรรจุราชการหลังเรียนจบ ปวส หลักสูตรทวิภาคี สาขาวิชาเทคนิควิศวกรรมสำรวจ ในตำแหน่งนายช่างรังวัดและนายช่างสำรวจ สังกัดกรมที่ดิน กรมธนารักษ์ และสปก.นอกจาก สาม หน่วยงานนี้แล้ว ผู้ที่จบการศึกษาสาขาเทคนิควิศวกรรมสำรวจ ยังสามารถสอบแข่งขันเพื่อรับราชการในตำแหน่งนายช่างสำรวจ และนายช่างโยธา สังกัดอื่นๆ ได้แก่ กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมชลประทาน กรมเจ้าท่า กรมป่าไม้ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อบต อบจ และอื่นๆอีกมากมาย หรือหากใครไม่ชอบทำงานรับราชการ ก็สามารถเข้าไปทำงานในบริษัทเอกชน เช่นบริษัทรังวัดเอกชน บริษัทรับเหมาก่อสร้างอาคารและสร้างถนน ในตำแหน่งเซอร์เวย์ควบคุมงานสำรวจ หรือโฟร์แมนควบคุมงานก่อสร้างได้อีกด้วย หากต้องการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ก็สามารถเลือกศึกษาต่อได้ทั้งสาขาวิศวกรรมโยธา และวิศวกรรมสำรวจ ในมหาวิทยาลัยภาครัฐและเอกชน หากสนใจสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ แล้วมาเป็นครอบครัวสำรวจด้วยกันนะคะ